มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ วันนี้ได้รถจาก 70103 ทำขบวนมานะครับวันนี้ กำลังจะผ่านบ้านแฮด 18:17 นาทีครับ ในขณะที่ 417 นี่ ออกบ้านหันมาแล้วนะครับ 517 ผ่านบ้านแฮดนะครับ แฮดไปแล้วนะครับขบวน 517